ทำอะไรกัน เป็ดกับกาบ
เข้าไปอยู่ในวงล้อกันหมด
มันออกแต่อ้าว ก็เธอไปแอบดูมันบ่อยๆอ่ะ แล้วมันจะออกมาได้ไหมน่ะ เป็ดอะ
อืม
อยู่ในวงล้อเต็มเลยอ่ะ
อืม
ดูกี่ตัว มัวแต่มาดูกูบ่อยกูเข้าไปข้างในแรกเลย มันออกมาได้ไหมน่ะ กินไหมสรุปซื้อมา
ได้ อะไรอ่ะ
อาหารอะ
กินแต่มันยังไม่เคยกินไงมันก็เอาไปกิน
ไปเถอะดูมันบ่อย
กินแล้วนะ
เออมันกินอยู่แล้วเธอไปเถอะ เธออยู่มันจะไม่กินนะ ลูกอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ย ไม่โฟกัสเลย
โอ้ยใบ
ไป
ใบก็เป็นตัวมันมันตูดมันติดว่ะโอ้โหออกมาฟางที่น้ำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นเวรเป็นกรรม
อืมจ้ะ
ที่ผายมีไก่ขาแกะมาละขาแม่ง เป๋เป๋อไงมันก็ตาย เป๋แล้วก็ตายเลยตัวนั้นมันตาย ผอมตายไปเลย
ตูดมาติดแล้วยังไงอะ
โอ้ยมันไก่กินเลยนะตอนนี้ ที่มันขุนไปแล้วกูก็